โอเคผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Kaiser หนึ่งห้าสองสามกับเกม Evil Inside หรือมันอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นเกมแบบของเวอร์ชัน prologue นะครับ ไม่ใช่ตัวเกมเต็ม งั้นก็ไปเริ่มกันเลย เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น กรุณาใส่หูฟังและปิดไฟ ผมจะไม่กรี๊ดนะ
เรามีข่าวด่วนที่มาจากทาง
News that arrives from the north of the state of Oregon.
เหนือของรัฐ ออริกอน
เรามี
นี่คือแมรี่เจน
อ๋ออ่านไม่ทัน
แอนเดอร์สัน นักข่าวของเรา จากที่เกิดเหตุ
Our reporter at the crime scene.
ขอบคุณค่ะโจพวกเขาพบ
Thanks, Joe. They found the
ศพ
อืม
body of Rose,
ของโรสหญิง สาวที่หายตัวไป
the woman who went missing last Monday.
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นิติเวชศาสตร์พบว่ากล้องของ
Forensics located her camera near a well, in which her lifeless body was also found.
เธอนั้นอยู่ใกล้ บ่อน้ำซึ่งยัง พบร่างไร้ วิญญาณของเธอในนั้นอีกด้วย ขณะนี้สามีซึ่งเป็นผู้ต้อง
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
สงสัยฆาตกรได้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ เมื่อกี้ที่พอจับใจความได้นะครับ มีผู้หญิงตายนะครับตุ ถูกสามีเนี่ยฆ่า แล้วก็ไปพบศพเธอนะครับ โห เอฟ พี เอส วิ่งสูงมาก ถือว่าบรรยากาศเกมใช้ได้ครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนหนึ่งนาทีใครโทรมา
Hello?
ฮัลโหล
ให้มาร์ค เป็นเวลานานแล้วนะตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแม่นายเนี่ย นั่นเกิดขึ้นหลายเดือนก่อนแล้วนะ นายดีขึ้นหรือยังอะ
เออเออขอโทษนะ ฟังนะ ตอนนี้นายยังติดต่อโลกหลังความตายอยู่หรือเปล่า
อ่าใช่ บอกฉันมาถ้านายต้องการอะไร
ฉันต้องการให้นายติดต่อกับแม่ของฉัน เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้แล้วกันนะ เพราะผมก็แปลไม่ออกเฮ้ย เห็นเงาปะ เงาเฮียแล้วไง เฮียแล้วไงคนดู นั่นน่าจะเป็นแม่เขาครับ น่าจะเป็นแม่ของมาร์ค เฮียแม่เหรอ โอ้คาซีนได้เฮียมาก มองเห็นตัวเองไหม โอ้โห เดิน slow ซะด้วย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านตัวเองหรือว่ายังไงนะ น่าจะบ้านตัวเองครับ เปิดไม่ได้ซะด้วย งั้นผมไม่เดาเลย
My mom is dead, my father in prison, and I have to take care of my little brother.
แม่ฉันตายไปแล้ว พ่อฉันก็ติดคุก ฉันต้องดูแลน้องชายเพียงคนเดียว มึงมีน้องเหรอ เอาแย่แล้วล่ะ ไอ้มาร์คเอ้ย แล้วน้องอยู่ไหน อันนี้เนี่ยประตูออกนอกบ้าน อันนี้นะเฮ้ย ซาวบรรยากาศโคตรน่ากลัว กดเปิดไงอะ โหเดินโคตรช้า เดินเร็วก็ช้า เปิดไฟฉายได้ไหมไม่ได้ซะด้วย ห้องครัวครับ
Mom?
แม่ แล้วนั่นวออะไรอ่ะ อย่าบอกให้คุยกับแม่
Jackie?
แจ็คกี้ ชิบหายละ น่าจะเป็นน้องเราครับน่าจะเป็นน้องเราที่ร้องนะ แล้วผมไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหน ชั้นบนเหรอ
What the hell?
เฮียอะไรวะน่ะ อะไรอะผมได้ยินเสียงเปิดประตู ชั้นบนเหรอ โหไอ้นี่มึงเอาออกจากบ้านเลยนะ มันดูเหมือนเงาคนแขวนคออะ แล้วบันไดทางขึ้นอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อประตูตรงนี้เปิด เฮียตอนนี้เชื่อไหมผมขนลุกว่ะ คนดูครับอย่าเพิ่งพับจอดูกับผมก่อน โอ้มีโต๊ะสนุกแทงแทงสนุก แป๊บหนึ่ง ผมปรับหูฟังก่อน อ่า อะไรอ่ะทีวีเหรอ โหมึงเดินช้ามาก ถ้าไปเป็นผีนี่ โดนโดนฆ่าไปแล้วถ้าไม่ใช่ผีอะ มันให้เราหาอะไรอ่ะ แล้วเมาส์หันอย่างยากอ่ะผมต้องยกเมาส์หัน อันนี้คืออะไรคัทเอาท์เหรอ แล้ว เราเราทำอะไรกับมันได้ ไม่ชอบเลยอะไรที่มันเป็นทางเดินอย่างเงี้ย ไปครับ ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคนดู อย่าอย่าเพิ่งโผล่มา คือมันล็อกผมแล้วอะ เตรียม นับสามนะคนดูนะอย่าเพิ่งพับจอนะ อยู่กับผมก่อน ฮันแน่ เฮ้ย วนกลับมาที่เดิมหมอ คนดูอย่าพับจอดิ ดูเต็มจอเป็นเพื่อนผมดิ คนดู คนดูอยู่กับผมก่อน เฮ้ยเกมนี้ไม่ใช่ไม่น่าเฮ้ยเหี้ย เหี้ยผมสะดุ้งจริง เออ โทษครับ นั่นน้องเราใช่ไหม อ๋อว่านี่เป็นห้องห้องน้องเรากับห้องเราครับ แม่แม่ แม่มันหยุดแม่ แม่ มันหมุนกลับแม่ เพลงมันหลอนจังวะ แม่มันปิดประตู มันเปิดประตูเข้ามาแม่ มันเปิดประตูเข้ามา ผมผมหันดีไหม คนดูเปิดเต็มจอ นับสามนะผมนับสามนะ สาม ไปครับ คนดู อยู่กับผมก่อน คนดู คนดู ด้านบนมีอะไรไหม คนดู คนดู ทำให้ คนดู เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ครับ เฮียเรามาเล่นทำเฮียอะไรตอนเที่ยงคืนน่ะ เงียบไปแล้ว แม่แม่นี่ลูกเองแม่ แม่แม่ แม่แม่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ่านไม่ออกเลย หู หู โอ้อ่านไม่ออกครับไม่ใช่อะไรหรอกหูนี่คือมองไม่เห็นตัวหนังสือ อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เสียงโทรศัพท์ครับ แฮ่แน่ยังยัง คนดูอยู่กับผมก่อน เสียงโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ มันใกล้มาก คนดูอยู่กับผมก่อน นับสาม หนึ่งสอง เฮ้ย เหี้ยขนลุกหนาว อะไรอ่ะ
This breathing.
แม่
Mm-hmm. Mom?
แม่เหรอ ไม่น่าใช่แม่นะไม่น่า คนดู ใช่ใช่ไหมประตูเปิดใช่ไหม คนดู คนดู เราพบก็ คลิปนี้แทบไม่ต้องตัดเลยอะ คือมันเป็นเกมที่ขาดไม่ได้สักช่วงหนึ่ง อะไรอะ แม่แม่ แม่ แม่มันเปลืองค่าไฟ มันเปลืองค่าไฟแน่ โอ้รู้รู้ไปจ่ายค่าไฟคนเดียวนี่โอ้ แม่ผมก็ยิ่งหันเมาส์ยากๆอยู่ แม่เอ้ยเปิดประตูให้ลูกเถอะ แม่แม่เปิดประตูแม่ แม่ไม่เปิดแม่ แม่ขอร้องไม่ใช่แม่เดินมาหาผมนะตอนเนี้ย แม่ มีโน้ตเหรออันนี้คือโน้ตเหรอใช่ปะ อะไรอ่ะ ข่าวด่วนวันนี้ Breaking news อ๋อ ไอชิ้นส่วนเนาะ อ่า แล้วเอาเอาไปเอาไปเล่นหาหาแม่เนาะเอาไปเล่นหาแม่มัน หาแม่มึงนะมาร์ค แล้วออกไงอ่ะ กด F ได้ยินเสียงใช่ไหม โหอีแม่เอ้ย อีแม่ลูกตัวเองนะแม่ แม่แม่นะแม่ อย่าให้กูได้เจอตัวมึงนะแม่ กูกู ไปต่อ คนดูอยู่กับผมอย่าพับจอนะ อยู่กับผมฮะแน่ เฮ้ย ตอนแรกไม่มีอันนั้น ชีพหายแล้วไง ตอนแรกไม่มีของเล่นครับ กูว่าแล้ว เอากูเข้าไป แม่งล็อกไว้ ไอ้เหี้ยผมต้องเข้าห้องไหน ต้องเข้าไปนี้หรือว่าไปดูรถไฟ ไปดูรถไฟก่อน ทำไมสาว ต้องเข้าไปแล้วล่ะ เฮ้ยไฟมาจากไหน ใครเปิดไฟใส่น้องกู แห่ใส่กูแน่เลย น้องร้องครับ แห่ใส่กูแน่ๆเลย กูเกงร้อนแล้วนะ โอ้ฝันดีลูกฝันดีฝันดี อย่ามายุ่งกับพี่นะ อย่ามายุ่งกับพี่นะคนดูเฮ้ยคนดู ไอ้คนที่ดูอยู่อ่ะอยู่กับผมก่อนดิ เราจะไม่แตะครับ เชี่ยแล้วไง ชั้นสองมันเปิด เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วไงชั้นสอง เอาไงอะ เอาไงอะ เชี่ยแล้วไงล่ะ มันไปต่อไม่ได้ครับ มันบังคับ พี่แม่ พี่แม่นี่ลูกเองแม่ ในรูปนี้มันมีอะไรปะวะ ดูรูปดิ เผื่อเห็นความน่ากลัวอะไรบางอย่าง อืม ผมอาจจะไม่เห็นก็ได้ เอาอย่าบอกมันไม่มีไปต่อเฮ้ยแม่ ไปไม่ได้ แล้วบันไดชั้นสองขึ้นไง ไม่มีโค้งไม่มี quest บอกซะด้วย อีแม่ ต้องดูน้องเหรอ โอ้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 ฝันดีฝันดีนอนนอนนอน นอนนอนนอน คือผมต้องทำอะไรอ่ะ ข่าวด่วนอันนี้เหมือนตรงนั้นเลยครับ เอาชิบหายแล้ว คือผมไปดูคนอื่นได้ปะ <laughs> คือไปดูของคนอื่นได้ไหมว่ามันทำไงต่อ หรือว่ามันสุดแค่นี้ไม่น่าใช่นะผมว่ามันต้องโดนผีหลอกก่อนนะ โอ้แต่ หรือว่าต้องมองขึ้นไปด้านบนวะ เว้ยคนดูเว้ย คนดู นับ นับหนึ่งถึงสาม เปิดเต็มจอแป๊บเดียวหนึ่งสองสาม ไม่แล้วประเด็นคือจะจะขึ้นไปยังไง นั่นสิคำถามอะ เปิด ไฟก็เปิดไม่ได้ แล้วแป๊บหนึ่งผมดูแต่ละปุ่มดิ ใช้อะไรได้บ้าง ตัว บี ใช้ไม่ได้ แล้วผมต้องทำอะไรอะตอนเนี้ย เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหลบมุมก่อน ผมขอดูคนอื่นเล่นแป๊บ อ่ะ กลับมาแล้วครับคนดู ผมได้ข้อสรุปว่าไอตอนที่เราเป็นจอแบบ จอแบบไอตรงนั้นอะที่ผมหันขึ้นไปด้านบนใช่ไหม แล้วจอมันมีอะไรขึ้นไม่รู้ ศพแม่ ศพแม่เรานอนอยู่ตรงนี้ครับ แกหันหัวไปทางนี้ ซึ่งเป็นทางทิศ อ่า อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นตะวันออกแล้วกัน อันนี้ อันนี้ตะวันกำลังขึ้นเนาะ ทิศตะวันออก อันนี้คือจุดธูปบนบานศาลกะ ธูปแหละ ธูป ธูป มันคือธูป อ่า มันให้เรา ออกปลดล็อก อ่ะ ใส่รหัสอะไรอ่ะ แล้วกดออกไง ฮะ เราต้องหาจากลิ้นชัก เฮ้ย นี่หรอ อ่ะ เอาหัน หันดิ หัน เอา คือผมจะหันอะ ศูนย์คือ สีชม ฮะ ศูนย์ บ้าน บ้านสีชมพู บ้านเลขสองครับ บ้านเลขสอง ไอที่โยงแน่ๆ มี มีสอง ศูนย์อยู่กับหกครับ ศพ เลขหนึ่งอยู่กับพระอาทิตย์ หนึ่งครับ อ่ะ อ่ะ อันแรก สอง อ่ะ สอง สีเขียวเยื่อนไปหก เอ้ย ไม่ดิ สอง เก้า สอง เก้า ส่วนต้นไม้เป็นสีม่วง สอง เก้า ไม่มี ส่วนพระอาทิตย์สีน้ำเงิน สอง เก้า อะไรหนึ่งอะ หรือเปล่า หรือว่ามันต้องอิงตามภาพหรอ มันเอาอะไรขึ้นก่อนในรูป ไหนบ้านวะ เอา หรือว่าอันไหนสูงกว่า ถ้าสูงสุดในนั้นก็ ก็คือ โอ้ย สูงสุดคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็คือหนึ่ง หนึ่ง รองต้นไม้คือต้นไม้ครับ หนึ่ง ไม่มี หนึ่งอะไรแหละทีเนี้ย ต่อมาน่าจะเป็น บ้านแล้วกันเนาะ บ้านก็คือสีชมพู หนึ่งอะไรไม่รู้แล้วก็สอง หนึ่งสอง ดอกไม้เป็นเก้าครับ หนึ่งแดดเก้า หนึ่งแดดเก้า หนึ่งอะไรอ่ะ หนึ่งแดดสองเก้า อ่ะ หนึ่ง แดดไว้ สอง เก้า ไม่ถูก เดารหัสงี้แหละ หรือว่าผมสลับด้านกันวะ หรือว่าหนึ่งอยู่ด้านล่าง หนึ่งศูนย์สองเก้าหรือเปล่า อะไรอ่ะ สงสัยผมไม่เก่งเรื่องถอดรหัสว่ะ โอ้ยผมยอมแพ้ผมขอดูรหัสแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่ารหัสเขาจะเดียวกันเปล่า อ่ะผมได้รหัสมาละ สองห้าเก้าหนึ่ง เฮ้ย หรือเปล่าวะอ๋อสลับกัน ผมเอาสลับกันครับ อ่า ทีนี้ก็ได้กุญแจมาครับ อ่าฮะ แล้วเราก็จะเอากุญแจไปเปิด ห้องไหนเอ่ย อีแม่เปิดไปเจออีแม่แน่นอน กึกไม่ใช่ประตูไหนวะ ประตูไหนล็อกนะ น่าจะห้องแถวนี้แหละ เนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้า ใช่ครับประตูนี้ ก็ดูอย่าพับจอ นับสามนะ โอ้โห บันไดแบบนี้ซะด้วย สาม สอง แม่บ้านตัวเองแม่ลูกตัวเองฮะแน่ยัง เว้ยเงาตีนนั่นน่ะ ไปครับ เราน่าจะต้องหาชิ้นส่วนแผ่นจานให้ครบครับ ไอ้แผ่นกระ กระ แล้วทำไมมันเชื่อมมาห้องนี้ได้อะ กระพริบอีกแล้วครับ อ่ะ ชิ้นส่วนที่สอง นี่ครับ ประตูเปิดแล้ว ไป เดี๋ยวอย่าไปกลัวอีแม่ครับ อีแม่ฆ่าเราไม่ได้เรื่องนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อีแม่เปิด อีแม่เปิดประตู ทำไมมันไม่เปิด จบแล้วเหรอ โอเค อีแม่ ถือว่ากูไม่เจออีแม่นะ ถือว่าเจอแค่ไอ้ไอ้น้องเราเอง ใช่ไหม เจอแค่น้องตัวเอง ปีศาจมันอยู่ข้างใน รู้ว่ามันอยู่ข้างในนะครับ Evil Inside น่าจะจบแล้วปะ เฮ้ย โอเคครับ ใช่ น่าจะจบแล้วแหละ ว่าอยู่ดีเกมมันปิดให้ผมเลย งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝันดี ผีรอบเตียงครับ